ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีจากกระทรวงพาณิชย์นะครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาได้จัดกิจกรรมลดราคาสินค้าที่จำเป็นกว่าหมื่นรายการเลยนะครับระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนหกสามเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามและเรียนรู้สาระดีๆได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในเพจไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับว่าวันนี้เนี่ยยังมีการลดราคาสินค้าอย่างต่อเนื่องกับโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตเจ็ดลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ รายการนะครับในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนหกสามครับโดยการจับมือกับภาคเอกชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคห้างค้าปลีกส่งและห้างท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับสำหรับหกกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคที่ร่วมรายการเนี่ยก็ประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับ ลดสูงสุด ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นประเภทอาหารและเครื่องดื่มนะครับข้าวสารบรรจุถุง ทูน่ากระป๋องน้ำมันปาล์มถั่วเหลืองปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกาแฟนมพร้อมดื่มนมเปรี้ยวนมถั่วเหลืองโอวัลตินน้ำดื่มน้ำผลไม้น้ำชาคุกกี้ขนมขบเคี้ยวน้ำตาลทรายไข่ไก่นะครับกลุ่มที่สองเนี่ยลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่อาหารปรุงสำเร็จแช่แข็งกุ้งแช่แข็งมักกะโรนีไก่สปาเกตตี้หมูข้าวไข่เจียวข้าวผัดหมูสเต็กปลาอินทรีแช่แข็งแซลมอนแช่แข็ง สาม ลดสูงสุด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซอสปรุงรสนะครับซุปก้อนซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำเต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งซอสปรุงรสน้ำปลาน้ำจิ้มกลุ่มที่สี่ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันผ้าอนามัยแปรงสีฟันกระดาษชำระยาสีฟันเสื้อผ้าน้ำยาบ้วนปากสำลีแป้งแป้งเด็กถุงขยะผ้าอ้อมสำเร็จรูปของผู้ใหญ่นะครับครีมบำรุงผิวสเปรย์ระงับกลิ่นกายน้ำยารีดผ้าเรียบยากำจัดแมลงกลุ่มที่ห้าลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผลิตภัณฑ์ชำระร่างกายนะครับ ได้แก่สบู่ก้อนสบู่เหลวแชมพูครีมนวดผมโฟมล้างหน้าเจลล้างมือกลุ่มที่หกลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผลิตภัณฑ์ซักล้างนะครับผงซักฟอกน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างขวดนมน้ำยาล้างจานน้ำยาทำความสะอาดพื้นห้องน้ำนะครับนี่ก็คือในหกกลุ่มนะครับที่วันนี้กระทรวงพาณิชย์เขาได้ ขอความร่วมมือในการลดราคาสินค้าต่างๆนะครับกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายการนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้นะครับทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่น Big C Tesco Lotus Makro เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับหรือห้างค้าปลีกค้าส่งทั่วประเทศใกล้บ้านได้เลยนะครับในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ